สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้อุณหภูมิน่าจะลดลงนิดนึงนะคะ มีความเย็นนิดๆนะคะ แต่ว่าแสงแดดยังไม่มีเลยค่ะ ปกตินี่ตอนนี้เจ็ดโมงแล้วแดดจะออกวันนี้ครึมๆนะคะ ไม่รู้ว่าคุณฝนเขาจะมาหรือเปล่า นิชาจะพามาดู ดอกไม้สีม่วงสองชนิดนะคะ เมื่อวานเนี่ยเจอแต่เมื่อวานวันเสาร์เนี่ยมาถ่ายไม่ทันก็เลย เช้านี้มาเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆดีกว่า ไปดูกันเลยค่ะว่าคือดอกอะไร ถึงแล้วพวงคามสวยๆเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆออกช่อแบบว่า อยากจะเด็ดไป แต่ว่าให้เขาอยู่อย่างนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆดูดิ เป็นช่อยาวเรียงลงมาเหมือน เหมือนระย้าเหมือนโคมไฟระย้าเป็นช่อๆสวยๆแล้วดูสิคะดูใกล้ๆดอกสีม่วงเข้มๆลักษณะกลมใบกลมๆอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีใบที่กลีบดอกเรียวๆยาวๆสลับกันอย่างนี้ทุกช่อเลยค่ะสวยงามมากนะคะ เพิ่งสังเกตใกล้ๆนะคะว่าลักษณะดอกเขาจะมีสองแบบแบบนี้เหรอคะ สวยแปลกตาแต่ว่าดูไกลๆก็คือสวยงามมากๆขับรถผ่านนี่คือโอ้ไม่ได้นะคะต้อง ต้องมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมความงามด้วยกันนะคะ สำหรับพวงคามต้นนี้นะคะเขาอยู่ในซอยหมู่บ้านเนี่ยค่ะเพื่อนๆสวยจริงๆเลยนะคะนี่ขนาดแสงไม่พอก็ยังสวยขนาดนี้นะคะนี่ ถ้าแสงแดดออกจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปดู ดอกต่อไปว่าคืออะไรสีม่วงเหมือนกันเลยนี่ค่ะฟ้าประทานพรสีม่วงๆนะคะนี่ ถ้าไม่สังเกตดีๆลักษณะจะคล้ายๆดอกอะไรนะคะพังพวยแพงพวยนะคะ เขาจะกลมๆเหมือนกันนะคะแต่นี่คือฟ้าประทานพรสีม่วงนะคะชื่อก็เป็นมงคลแล้วนะคะ แต่ในกล้องมันจะไม่ค่อยม่วงนะคะของจริงจะม่วงมากกว่านะคะนี่ ก็เป็นดอกไม้ที่สวยงามอีกดอกหนึ่งนะคะเพื่อนๆเช้าๆเนี่ยเรามาชมคลิป อะไรสวยๆงามๆก่อนนะคะ สวยจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆแต่พวงคามสวยกว่ามากอันนี้ดอกเขาจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ พวงคามสวยมากกว่านะคะเนี่ย พาชมดอกไม้กันอีกแล้วค่ะ เดินเล่นในซอยก็มีดอกไม้ให้ชมนะคะสวยๆเลยเดี๋ยวคลิปหน้านิชาจะพาไปชมเล็บมือนางนู่นค่ะถัดไปอีกหลายซอยเลยสวยมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวค่อยไปถ่ายเก็บบรรยากาศนะคะสำหรับคลิปนี้พาชมกันเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมบ๊ายบายค่ะ